สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม บ้าบิน Channel เราจะมาเล่นเกม อาร์ โอ วี กันนั่นเอง ในที่สุดก็ห่างหายจากเกมไอเดนไม่งั้นก็อีกเกมแกนนี่ฮอนได้สักที แล้วไอที่ไอที่เป็นสี่เหลี่ยมๆแล้วก็เป็นรูปดาวน์โหลดนั้นทุกคนไม่ต้องสนใจนะ โหลดเกมมาแล้วมันก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย โอ้ชิตชิบหายละปล่อยบอทเหรอ โอ้ขอโทษทีขอโทษทีพอดีว่าปล่อยบอทนะโอ้โห โทษทีพอดีว่าปล่อยบอท มึง เล่นไอริปาวานเหมือนกูด้วย บังอาจมาก บังอาจ skin จะสวยมาก skin สวยถ้ากลับบ้านก็สวย โอ้ย ฉันมาอัดคลิปในรถเพราะอะไรก็ไม่รู้ แม่ ไปเริ่มเล่นกันเลย Let's go โอ้ย แค่เริ่มเกมมาไม่กี่นาทีค่าอีมังกรทองนั้นได้แล้ว ต้องเคลียร์คีป ลดเสียง ให้เหลือน้อยเดียว อีวีล่ามึง มากับอีอ้อยเหรอ ไม่ได้ล้อชื่อกันนะ ชอบเรียกมันว่าอ้อย อ้อย อ้อย อืม เรียนน่ะซอยคอยเน่ นี่เน่ โอ้โห ขอกลับบ้านก่อนก็แล้วกัน อืม โชว์อยู่นี่แหละหน้าด้านพอหน้าด้านพออ่ะขี่ปลาวาฬกลับบ้านด้วยวิ หล่อนพูดอะไรนะฟังไม่รู้เรื่อง อุ้ย skin มันสวยมากเลยอะทำอะไรก็ดูสวยไปหมดแล้วก็แล้วแบบ มันคู่กับ ฉันอยู่ทีมสีฟ้าด้วยอะนะ นี่ไง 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 ไปตีป้อมสิ อีกี้ไก่ ฉัน ปิงมากๆปิงมากๆของมากที่สุดด้วย นี่นะมึงนี่นะมึงกล้าทำร้ายกูเหรอ เอาไป โอ้อิตายโยอิตายโย ยาโอ้ชิต ปลามาบินรับแล้วก็กลายเป็นโคมไฟแบบสวยๆ เออ อีแอลิปาวานเหมือนฉัน มันกำลังตีป้อมฉันอยู่ เดี๋ยวเจอศึกมหาวานชนวานแน่นอน ไปฆ่าแกถึงที่เลย เอามาฝั่งฉันซะด้วยอ่ะเสร็จกู ไป ไปหามาจ้ะลูก คีเต้นอยู่เหรอ จะมาโดนป้อมกูตั้งแต่ตอนนี้เลยไม่ได้ ไม่ได้ กลายเป็นโคมไฟเหมือนกูซะมึง เอาไปเลย อืม อีวีล่าตายแล้วเหรอ ยืนข้างศพแบบ แชะ โอ๊ยทำไมทุกอย่างทุกอย่างมันดูเป็นสีฟ้าไปหมดขนาดเพื่อนฉันก็ยังเป็นสีฟ้าเลย แต่ไม่นับอีนี่ อีนี่มันไม่ฟ้า อีนี่มันแดง นี่นะมึง ว้ายกดอันติทำไม นี่เนี่ยตีป้อมกูเหรอ ตีป้อมกูเหรอ อีเตี้ยช่วยกูด้วย นี่เนี่ยพวกมึงเคยตีป้อมกูเหรอ เคยตีป้อมกูเหรอ ใช้ฟิกเกอร์ไปเรื่อยแล้วแล้ว ตีไปเลย โอ้โหทิ้งหลังเน่าเอาไว้ ดาบเปิดผี ย่าพุ่งผี โอ๊ย โอ้ดีนะตายอย่างผี เอาไปเลย วานน้อย แล้วก็กลายเป็นโคมไฟ สไตล์เดียวกับอีนั่นเป๊ะเลย ฉันอยากโกรธแล้วว่า ว้าย ฉันมาเนี่ยฉันอยากดูสกินนะฉันไม่ได้อยากมาตาย ฮะ คลิปเล่นมังกรบุกมาแล้ว แล้วทำไมเหรอ อย่าฉันกำลังไปช่วย ตรงนั้นมันนัวเลยนะ นัวเนี่ยไม่มีฉันเลย ฆ่าก่อนกูด้วย มานี่เลยนัวเนียกันฉันนะมึงนี่ไปเลย มา ฉันเห็นนะแก ชุดสีชมพูมาแต่ไกลเลยนั่นน่ะ อืมนะมึง ตีป้อมตีป้อมตีไปเลยตีไปเลยอืม นี่นะมึง นี่นะมึงโอ๊ย ไปเลยคีบลูก ตีป้อมเลยลูก ลูก กดไปเรื่อยแล้วตอนนี้กดไปเรื่อยมากๆกดไปเรื่อยมากๆนี่นะมึง ใช้ skin เดียวกับกูเหรอคิดผิดแล้วไปเลย นี่แน่ลาเพื่อนแบบสวยๆเพื่อนบอกเฮียกูจะทำกูจะจะฆ่ามันได้ เฮีย ก็ขอโทษได้ไหมล่ะอีเพื่อน ก็คนมันไม่ได้ตั้งใจคนมันสวยอะนะ คน skin มันสวยโอ๊ยไม่ ฉันต้องกลับบ้าน วานลูกมารับแม่ด้วย ไปโอ้ชิบหายแล้วมันมาแล้ว ฉันว่าตรงนี้มันไม่ถูกหลักฉันเท่าไหร่ ฉันจะต้องกลับบ้าน โอ้ยฉันจะต้องกลับบ้าน ไปตอนนี้ว้าวกลับบ้านได้แล้ว ว้าวกลับบ้านแบบสวยๆวานมารับแบบสวยๆแล้วก็ไป ดีนะอีชุดชมพูมันไม่มาฆ่าฉันก่อน ถ้าเกิดว่ารู้ได้ยังไงนะเหรอ ดูแผนที่ยังไงล่ะ อืมฉันเพิ่มฝีมือการเล่นไม่เหมือนอีคลิป เด็กผีนั่นแล้ว ไม่เหมือนอีคลิปเด็กผีนั่นหรอก อีเตี้ยนั่นน่ะ คลิปนั้นมัน ไม่ต้องไปนึกถึง มันเล่นกาก ฉันก็ไปฝึกเล่นมา กับ skin ไอริปาวาน ไม่มีอะไรพูดนะ นี่นะมึง นี่นะจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน กูโหดมากนะกูบอกไว้ก่อน กูดุมากนะ กูไม่เข้าทางนั้นกูจะเข้าทางนี้แต่ทางนี้มันก็เจ็บกูเข้าทางนั้น ไม่นั่น อันนี้ไม่ใช่เพื่อนลาดลาดเพื่อน ได้เวลาจบเกมแล้วสินะ ทีมของเจ้าเวลาของพวกเจ้ามันหมดแล้วล่ะหมดแล้ว เนี่ยชนะแบบสวยๆเก๋ๆ จบไปจบคลิป